สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan Jumpa เบิ่งอัน ท้องฟ้าตอนเช้าอยู่ทางยุโรปค่ะ มื้อนี้มันน่ะมีแดดออก เบิ่งอันแดดขึ้นอัน อันจ้าๆตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ เบิ่งปานท้องฟ้าปานระบายสีเด้อจ้ะเด้อ พิลึกเด้อค่ะนี่ งามขนาดเลย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ปานอันภาพวาดว่างั้นเถอะปะ มื้อนี้กรมอุตุเพิ่นบอกสิมีแดดออกค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นนะจ๊ะเด้อ อันเอ้ยตุ๊กตาสะโอนอันเนี่ยค่ะสะโอนอัน <coughs> ท้องฟ้าเนี่ยนะแต่เพิ่นสีแต่เพิ่นแต่ก่อนนั้นรูปชิวใดเนาะค่ะเนาะ รูปภาพวาดว่างั้นเถอะปะการเสื้อสี แต่งสีบ่อยสะโอนตอนเช้าๆที่ยุโรปจ้า เบิ่งพี่นกก็บินว่อนไปเลยนะคะนี่